บุคคลบางคนในโลกนี้ทำบาปกรรมไม่เล็กน้อยบาปกรรมนั้นก็นำเขาเข้านรกส่วนบุคคลบางคนในโลกนี้ทำบาปกรรมเพียงเล็กน้อยเช่นนั้นเหมือนกันบาปกรรมนั้นก็ย่อมให้ผลทันตาเห็นแต่ส่วนน้อยไม่ปรากฏปรากฏเฉพาะส่วนที่มีมากบุคคลเช่นไรทำบาปกรรมไม่เล็กน้อยบาปกรรมนั้นก็จะนำเขาเข้าไปในนรกบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมเป็นผู้ไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญามีคุณน้อยมีอัตภาพเล็กมีอัตภาพอยู่เป็นทุกข์เพราะวิบากกรรมเล็กนั้นบุคคลเห็นปานนี้ทำบาปกรรมไม่เล็กน้อยบาปกรรมนั้นก็จะนำเขาไปลงนรกอยู่ดีภิกษุทั้งหลายก็บุคคลเช่นไรเล่าทำบาปกรรมเล็กน้อยเช่นนั้นเหมือนกันบาปกรรมนั้นให้ผลทันตาเห็นแต่ส่วนน้อยไม่ปรากฏปรากฏเฉพาะส่วนมากบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้อบรมกายอบรมศีลอบรมจิตอบรมปัญญามีคุณไม่น้อยมีอัตภาพใหญ่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่หาประมาณมิได้บุคคลเช่นนี้ทำบาปกรรมเช่นนั้นเหมือนกับบาปกรรมนั้นให้ผลทันตาเห็นแต่ส่วนน้อยไม่ปรากฏปรากฏเฉพาะส่วนมากดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษพึงใส่ก้อนเกลือลงในขันใบน้อยน้ำในขันเล็กน้อยนั้นก็พึงเค็มกินไม่ได้เหมือนบุรุษพึงใส่ก้อนเกลือลงในแม่น้ำคงคาในแม่น้ำคงคาก็ย่อมไม่เค็มเพราะเป็นห่วงน้ำใหญ่นี่คือลักษณะของการให้ผลแห่งกรรม